ช่วยกันออกแบบ ออกแบบแบบแล้วแบบเล่าให้เป็นรถเกราะกันกระสุนกันระเบิด
อืม
นะที่สามารถเข้าไปในสนามรบได้ด้วยความปลอดภัย
อืม
โอเคทำเสร็จละ ก็ให้กองทัพ กองทัพบอกว่าเขาไม่มีเงินซื้อ เราบอกไม่มีเงินซื้อไม่เป็นไรให้ให้ไปใช้ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
เพราะว่าเราคิดว่าชัยเสรีเราเราเป็นคนไทยใช่ไหม
ครับ
แค่นี้ตอบตอบแทนคุณแผ่นดินเพื่อพี่น้องไทยมันไม่น่าจะลำบาก
อืม ครับ
เราก็เลยมอบให้กองทัพบกก็บอกว่ารับไม่ได้
อืม
รับฟรีไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ
อืม
นะ ฉันก็เศร้าเลย เราก็เศร้าเราก็เสียใจนะ ว่าเราทุ่มเททั้งกลางวันกลางคืน ทุ่มเทอย่างมากเพื่อจะสร้างรถ เพราะว่าในโลกนี้ยังไม่มีใครทำ
ครับ
แล้วเป็นความคิดที่เป็นจิตใจเราที่เราเห็นแก่พี่น้องทหารไทย แล้วคนที่ไปอยู่ประจำการ
ครับ
ทีนี้เมื่อเขาไม่รับ เราก็เสียใจ สหประชาชาติก็ก็บอกว่า
อืม
เมื่อกองทัพไทย ประเทศไทยไม่รับ
ครับ
สหประชาชาติยินดีรับ ไอ้ฉันก็บอกว่า ฉันก็พูดตรงๆนะ
อืม
ว่าบริษัทฉันชัยเสรีเป็นเอกชนนะ ไม่ได้ร่ำรวย
ครับ
ฉันก็ไม่ได้เคยขายของแพงเลย
อืม
ฉันให้ประเทศไทยเพราะว่าฉันเป็นคนไทย
ครับ
ตอบแทนคุณแผ่นดินก็เป็นสิ่งที่ทำได้
ครับ
แต่กับสหประชาชาตินั้นท่านมีสตังค์ เอาอย่างนี้ไหมท่านรับไป
อืม
ฉันขายให้เท่ากับต้นทุนเลย
อืม
ฉันไม่เอากำไรเลย ขายถูกมากให้ท่านไปใช้เถิด
ครับ อืม
แล้วเขาก็ยินดีรับนี่คือที่มา
อื
แล้วก็เลยรถเราก็เลยไปประจำการสหประชาชาติ
ม ครับ
อ่ะ แล้วทุกวันนี้ทางทางพระราชาจิกมี่ประเทศภูฏาน
ครับ
ก็รู้จักกันนะ
อืม
รู้จักก็ก็เคยได้ยินชื่อเสียง แล้วก็มาทดสอบรถดูทั่วโลกไปเลยแล้วเขาก็บอกว่ารถประเทศไทยนะ
ครับ
ราคาไม่สูงคุณภาพดีเหมาะกับเขา
ครับ
แล้วเขาก็เลยจัดซื้อ
อืม
สิบห้า คัน
อืม
สิบห้า คันก็ส่งคณะทหารมาฝึก ฝึกงวดแรกจบไปแล้ว
ครับ
จบไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสาม เนี่ย จบไปชุดหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาอีกชุดหนึ่ง
อืม
ก็ฝึก ฝึกการขับ ฝึกการ การบำรุงรักษาการซ่อม
อืม ครับ
นะ ก็ชุดหนึ่งจบไปแล้วก็มาชุดที่สอง ก็เป็นชุดที่ไปประจำการที่สหประชาชาติ แล้วก็มีชุดที่ไปประจำการอยู่ในประเทศภูฏาน
อืม อืม
อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นสัญญา เสร็จเรียบร้อยแล้วกำหนดว่าวันที่สิบเก้านี้ เราจะมีการส่งมอบ แล้วฉันก็คิดว่าอันโปรแกรมนี้ไปได้ผ่านการทดสอบหมดละ ก็เลยเสนอให้ขายรัฐบาลไปรัฐบาลเขา
อื
นะ
ม
มันจะเป็นการมีประโยชน์ต่อประเทศไทยมาก
ครับ
ในภาวะแบบนี้รัฐบาลต้องมีผลงาน
ครับ
อันที่สองคือประเทศไทยในอาเซียน เราก็ต้องแสดงถึงตัวเราว่าเราเป็นคนขายรถถังไปรัฐบาลไปขายที่อื่น เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีความเข้มแข็ง
ครับ
เป็นชื่อเสียงอาเซียนเราก็เป็นหนึ่งในผู้นำ
ครับ
เพราะว่าจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีใครเป็นคนผลิตและขาย
อืม
ขาย จี ทู จี ฉันเห็นว่าฉันเองก็ทำได้อยู่แล้วแต่ในเมื่ออย่างนี้ฉันควรจะเอารัฐบาลเข้ามาให้รัฐบาลเนี่ยมีประโยชน์ประเทศไทยมีประโยชน์
อืม
นี่คือความคิดของฉัน ฉันก็เลยทำเรื่องนี้
อืม
ประเทศไทยเราไม่เคย ไม่เคยทำที่ว่ารัฐบาลเป็นคนขาย ไม่เคยมี มีแต่เป็นคนซื้อ
อืม
ก็เป็นอันว่าก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกองทัพฟิลิปปินส์
อืม
เมื่อกองทัพฟิลิปปินส์ไม่นานนี้เขาก็เจรจาละ
ครับ
ว่าเขาจะเอา สองร้อย คันแรกก่อน
อืม
แต่ว่าในโครงการเขาคือ เก้าร้อย คัน
อืม
การที่เราได้งานแบบนี้ประเทศไทยเราดีนะ
อืม
เราทำให้คนงานมีงานทำ
ครับ
นะ มีงานทำในสภาวะเหตุการณ์แบบนี้จะปฏิเสธทำไม
ได้ชื่อเสียงกองทัพก็ได้ประเทศไทยก็ได้
ใช่ ใช่ ประชาชนก็มีงานทำ
อ่าครับ